เอาละครับผมนะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมต้นกล้านะครับผมทุกคนเราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับผมซึ่งเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเขามีการอัปเดตนะครับผมในส่วนของ skin ปืนสกานะครับผมที่ว่าเป็นตัวเก่าและเข้ามาขายใหม่นะครับผมทุกคนซึ่งหลายๆคนเนี่ยรอมากก็คือสกาอัปเกรดนั่นเองนะครับผมทุกคนพี่ก้าก็มีอยู่แล้วพี่ก้าจะมารีวิวให้อีกทีนึงนะครับผมเพื่อนๆครับคือตอนแรกอ่ะผมก็กะว่าจะไม่ถ่ายคลิปนี้แล้วแหละแต่ประเด็นในร้านค้าเนี่ยมันมีไม้เบสบอลที่ผมยังไม่มีอยู่ผมก็งงว่าเฮ้ยตอนเมื่อก่อนรู้สึกมันแจกฟรีเปล่าวะแล้วผมไปอยู่ที่ไหนผมถึงไม่มีตัวนี้หรือว่ามันเสียตังค์วะคนดูผมจำไม่ได้นะอ่ะแต่ก็มีหลายๆคนเนี่ยรอสกากันมากผมเห็นกระแสสกาเนี่ยมาแบบค่อนข้างจะคนหลายๆคนชอบกันอ่ะเออนั่นแหละพี่ก้าวเลยจัดว่าเอ้ยเดี๋ยวไหนๆผมจะสุ่มไม้เบสบอลแล้วผมสุ่มสกาทุกคนดูว่าเฮ้ยมันจะเสียเท่าไหร่นะครับผมทุกคนเลือกของที่คุณไม่ต้องการก่อนสองชิ้นครับ เลือกเลยครับพ่อแม่พี่น้องอ่าโอเคเริ่มเลยเก้าเพชรก่อนนะครับผมว่าสกาออกอันสุดท้ายเชื่อผมดิ ชัดประสบการณ์ผมอ่ะมันสอน นักสุ่มสุ่มมาเยอะสุ่มมาแล้วทุกชิ้นอะไรเข้ามาสุ่มหมด ไม่เคยพลาดนั่น ไม่มีทางที่สกาจะออก ผมอุตส่าห์พูดขนาดนี้แล้วมันก็ไม่แบบตรงกันข้ามผมเลยเนาะเวลาผมพูดดวงดีๆมันมักจะดวงแย่ไงผมพูดดวงมันจะแย่ ชัดเลยมันไม่ออกจริงด้วย ออกดีออกดีได้จริงออกดี จะเกลือดิเฮ้ยเด็กดูอยู่ โอ้โหชัดเลยแม่งสองอันสุดท้ายชัดเลย ตามด้วยไม้เป็นบอลเนี้ยนั่น โอเคชัดเลยชัดเลยอย่างเงี้ยออกมาเป็นบอลมาแทนเลยผมทุกคนแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นสกาของเรา นั่นแหละครับผมพ่อแม่พี่น้อง เรียบร้อยได้แล้วครับผมทุกคนมีอยู่แล้วนะแต่อยากเอาอีกว่างั้นเถอะคือรวยว่างั้นเถอะต้นกล้าเองอะอืมโอเคพี่ก้าหมดเลยทั้งหมดในการสุ่มนะผม หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง เพชรนั่นเองนะครับผมทุกคนอ่ะก็หลายๆคนถามว่าพี่ก้าครับพี่ก้าสุ่มหมดไปประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เพชรแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราอัปเกรดเราเสียเท่าไหร่นะครับผมอัปเกรดเนี่ยเราต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ อันนะครับผมก็คือหินอัปเกรดตัวนี้นะครับผมซึ่งน้องๆที่เติมเงินแบบเข้ามาเนี่ยได้เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดน้องๆเติม สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเนี่ยคุณจะได้ตรงนี้ฟรีไปอีกหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับผมทุกคนเท่าว่าคุณต้องไปหาเพิ่มอีกหนึ่งร้อยสามเนื้อ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ อ่า ห้าสิบ เหรียญตรานะครับผมเป็นการอัปเกรดปืนนั่นเองนะครับผมทุกคนก็น้องๆสามารถเข้าไปสุ่มกันได้หรือเข้าไปซื้อกันได้นะครับผมทุกคนครับก็จะมีให้เราขายในร้านค้าเลยนะครับผมเพื่อนๆนี่พี่ก้าพามาดู เอ้ยไม่ใช่ดิมันจะมีขายอยู่ตรงนี้ นี่ไอ้พวกกล่องสุ่มอะไรอย่างเงี้ยผมของไอ้ที่อัพปืนนะครับผมน้องๆเข้ามาดูนะซึ่งพี่ก้าก็ไม่ได้ไปอัพโชว์อะไรนะครับผมเพราะพี่ก้าอัพเต็มอยู่แล้วนะปืนปืนตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูครับว่าปืนตัวนี้มันดียังไงบ้างปืนตัวนี้นะครับผมนี่คือ level max แล้วนะผมก็คือเลเวลเจ็ดนะครับผมมันจะบวก damage หนึ่งอัตราการยิงสองแล้วก็ลดความเร็วการ reload นะครับผมและคุณสามารถถือแสดงหน้าล็อบบี้ได้จะอยู่ในระดับขั้นสีแดงเลยนะครับผมทุกคนเดี๋ยวพี่ก้าพาไปลุยโชว์นะครับผมเล่นสกาทั้งเกมมันจะตึงหรือเปล่าผมทุกคนครับเรามาดูในเกมฮะ เอาละครับผมทุกคนนะตอนนี้พี่ก้ามาอยู่ที่หน้าล็อบบี้กันแล้วนะครับผมทุกคนก็ โอ้ยเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องแต่หูแทบแตกอ่ะ ไอ้ ไอ้ ไอ้หูผมจะแตกพ่อแม่พี่น้องจริงสกานี่เป็นปืนที่หูแตกมากๆเลยถ้าไม่ใส่จุกเก็บเสียงนะครับผมอ่ะอันนี้คือท่าของปืนมันนะครับผมทุกคน นี่คือท่าของปืนมันจะมีแค่เนี้ยท่า เนี่ยมีแค่เนี้ยอืม เท่ไหมล่ะ เท่ไหมล่ะแค่นั้นเลยผมทุกคนนะโอเคเราไปดูในเกมมันครับผมเพื่อนครับเอาแล้วครับผมทุกคนครับเรากระโดดลงมาแล้วครับผมทุกคนครับพี่ก้าก็จะมุ่งหน้าไปทางด้านนู่นเลยนะครับผมทุกคนก็ไปวงฟ้านั่นเองนะครับผมเพื่อนๆโอ้โหแล้วประเด็นเนี่ยผมไปดูข่าวอัปเดตมาปืนที่เขาจะ buff ปืนที่เขาจะ nerf นะครับผมคือฟาร์มาสเนี่ยถ้าเกิดว่าคนดูเคยดูช่องต้นกล้าอยู่จะรู้ว่าฟาร์มาสเนี่ยมันโกงมากๆเลยนะครับผมแล้ว patch หน้าเขา buff มันขึ้นมาอีกครับเพิ่มเจาะเกราะให้กับฟาร์มาสอีกผมเลยงงว่าเฮ้ย นี่ จี เอ็ม เขาไม่รู้เหรอว่าฟาร์มาสแม่งโคตรตึงเลยอะแล้วเขาไป buff มันอีกโอ้โหงานหยาบผมบอกคนเดียวอะ ถ้าเกิดเจอใครเล่นฟาร์มาสตึงๆนะซวยคนดูอะ ขอตามล่าหาสกาแป๊บนึงนะครับผมทุกคนเจอไหมเนี่ยสกาผม สกาจ๋าหนูไปอยู่ไหน สกาตัวใหญ่ มันร้องหนวกหู เฮ้ยผมเจอสกาแล้วครับผมพ่อแม่พี่น้องครับ โอเค สกาผมมาแล้วเดี๋ยวผมไปวิ่งไปซื้อไอ้นี่ดีกว่ากระเป๋าดีกว่าครับแล้วก็เตรียมตัวไปบู๊ได้เลยครับผมทุกคนนี่ผมเจอเก็บเสียงแล้วโอ้ย รอดตายแล้วหูจะได้ไม่แตกครับผมทุกคนนะ เอ้ยบุญบารมีช่วยไว้ โอเคหนึ่งคนนะผมก็ฟาร์มกระสุนก่อนเยอะๆเลยครับผมทุกคนนะผมจะได้ไปเอาเอาไปลุยยาวๆยิงยาวๆเลย เออเอาไม่หมดจับตรงจับสามของดีที่ไม่ใช่ขิงดองเอามาเอามาอีหนูไปยี่สิบเอ็ดคนครับเราต้องโชว์เฟี้ยวแล้วผมจังหวะนี้ครับ ไม่หวั่นใครอยู่แล้วครับผมทุกคนขอลองก่อน โดนผมบอกเลยว่าโคตรเร็วโคตรอันตรายผมทุกคนกระบอกเนี้ยตึงสุดแล้วเราโชว์เฟี้ยวดีกว่าเราเล่นกระบอกเดียวไปเลยผมนะเราจะไม่เล่นปืนไอ้พวกปืนชาร์จเอาแค่สกาพอครับผม จบตรงคำว่าแชมป์อะไรอย่างงี้ แต่ถ้าเต้นของมันน่ะผมว่ามันเอฟเฟกต์มันน้อยไปหน่อยนะครับผมในความคิดผมนะแต่แล้วแต่คนชอบนะ สกาเนี่ยจะเป็นปืนที่ผมไม่ค่อยจับเพราะว่าถ้าไม่มีเก็บเสียงเนี่ยเสียงมันจะดังหนวกหูแล้วมากๆครับผมทุกคนดังนั้นอยู่ที่ความชอบแต่ละคนนะครับผมเพื่อนๆครับ แม่งไม่เจอใครเลยเหลือสิบห้าคนแล้วจะหมดเมืองอยู่แล้ว คุณดูบอกนี่มึงมารีวิวหรือมึงมาเดินโชว์เออขอโทษครับผมก็หาคนไม่เจอครับพี่น้องสิบสามคนไม่เจอใครเลยอุ๊ย โอ้ยเจ็บหนักครับเจ็บหนักครับ เจ็บหนักครับโดนไปดีโดนสกาผมยิงไปดีเมื่อกี้เฮ้ยโคตรเอาเลยอะ ยิงอย่างมันนะผมทุกคนนะอันนี้คือมันมันมันใส่เก็บเสียงมาอยู่นะมันก็เลยแบบสบายหูหน่อยครับผมเวลายิงฮะ เฮ้ยแต่แม่งเอาจัดเลยโคตรรัวโคตรอันตรายโคตรแรง เวลาเรายิงได้ปุ๊บมันจะขึ้นเป็นฉลามนะผมที่น้องเห็นเมื่อกี้เนี่ยน่าจะเห็นกันอยู่แหละผมว่าเดินล่าครับเดินล่าครับหยุดที่ไม่ได้ครับเดี๋ยวไม่มีคิวครับสิบคนละไวมากเหมือนโกหกมาดักขอบวงฝั่งนี้ก็ไม่มีใครเดินมาเลยฮะเหมือนด้านในจะมีตัวผมนะในโรงงานนะ อุ้ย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 เจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่อีหนู เหมือนเขาอยู่ทางด้านในผมทุกคนนะสองคนครับ มีอีกตัวหนึ่งครับ พี่ก้าลังหาดูมุมแจมเขาอยู่ครับแต่หาไม่เจอเลย มีคนตายหมอกไปอีกหนึ่งครับผมเสียชีวิตไป เรียบร้อยโดนไปดีอีหนูโดนไปดีอีหนูเจ้ากับพี่เขาอะไม่ใช่เรื่องง่ายอีหนูเอ้ย แม่งยิงผมเกือบตายเหมือนกันนะผมทุกคนนะดีนะผมกลับมาสวนทันหรือว่าแบบกลับมาดูทันน่ะ ไปสะกิดเขาก่อนนะเราอะ โหแล้ว เอ็ม หนึ่งสี่ ซะด้วยปืนแรงซะด้วยอีนี่ อีหนู ชุดเราก็เด่นเด่นเนาะจริงๆอะกลัวคนเขาไม่เห็นไง ขอดูวันนี้ก่อนครับ จะดูด้านในว่ามีอีกหรือเปล่านะครับผมแอคท่าสกาโชว์ไปทีนึง หัวแตกโบ๊ะมาถึงผมอะ บึ้ม แค่นั้นแหละ <coughs> ตัวตึงตัวอันตรายอีหนู เอาดิ เอ้ยเฮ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 ้ยว่าจะมีตัวไกลแจมมาแล้วเขาก็ลัดคิวผมไปแล้วด้วยฮะ เอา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 มั่วรั่วเลยเขาเรียกเงี้ยรั่วเลยผมทุกคน รั่วเลยโดนระเบิดเข้าไปเนี่ยรั่วเลยเสียทรงเสียศูนย์รั่วเลยดีหนูยุ่งเหยิงงานนี้ยุ่งเหยิงเลยเจอเข้าไปเองห้าวเองก่อนนะหาเรื่องเองนะช่วยไม่ได้ครับโทษทีครับโอ้โหแล้วได้แค่สี่คิวด้วยนะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เอาดีเอาดีอีหนูโดนดีอีหนู เองก็โดนเหมือนกันอีหนูอ่ะพี่ก็โดนวงเขาก็ต้องบีบครับ เอาดีอีหนู เอาดียังไงดีล่ะ ยังไงดีล่ะ เรียบร้อยดีหนูแค่นั้นแหละอืม แค่นั้นแหละเจอสกากระบอกเดียวตัวตึงผมเข้าไปอีหนู อุ้ยแต่ ผมว่ามันยังไม่สุดอะสำหรับผมนะผมเลยไม่ค่อยได้เล่นสกาเท่าไหร่นะครับผมทุกคนสกามันควรจะแบบ buff มันขึ้นมาหน่อยให้มันโกงกว่านี้หน่อยสกาเออมันอัพเวลไม่ได้อะนั้นผมว่าควรปรับมันขึ้นมาครับปืนสกาเนี่ยเพราะคนไม่ค่อยเล่นเลยเดี๋ยวนี้โอเคผมว่าก็จบลงไปแล้วผมสำหรับการรีวิวของพี่ต้นกล้านะผมก็ถ้าเกิดใครชอบในส่วน skin ปืนสกาตัวใหม่ก็สามารถเข้ามาสุ่มกันได้นะผมแล้วก็อัพเวลกันได้เลยนะครับผมทุกคนสำหรับผมคิดว่าเขาควรจะ buff ปืนสกาให้ขึ้นมาให้มันโกงกว่าเดิมหน่อยนะผมเพราะตอนนี้มันยังกระโปกเกินไปนะครับผมในการเล่นลุย rank นะเจอพวกฟาร์มงฟาร์มาสสู้เขาไม่ได้จริงๆนะครับผมทุกคนนะโอเควันนี้พี่ก้าต้องขอตัวกลับลาทุกคนไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ